โอ้คือเลิกโรงเรียนไวแท้ นี่ครับ <laughs> โอ้ ปลากุ้ม งาม
ครับ
พอจะเลิกโรงเรียน เอาทานบ่ล่ะ
ฮะ
แล้ว โอ้ อุทะ อุทะหาบกระด้างค้อน โอ้ง่วง โอ้บีเออ <laughs> ตาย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  <laughs> มันต้นคนน่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำพี่น้อง หาอยู่หากินยกสะดุ้งคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีครับหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำครับ สายยกสายย่อเข้ากับมาอีกคือเก่าเนาะครับเนาะเข้าไปบ่ ให้ขาดสายดอก <laughs> เอาบ่
<laughs> ได้บ่ได้ก็ไป <laughs> หมานบ่หมานก็สู้
ไป จักได้บ่ได้ไปอย่างเดียว พอแตะได้ยกพี่น้องมันเข่าเส้นเลือดแล้ว
หนุ่มหน้ามนกำลังกางสะดุ้งพี่น้อง ลมคือเก่าจ้ะมื้อนี้ลมดีดี ลมแรง
โอเค ยอมมือเสาหนาวหนาวยอมมือเสา อากาศเย็นๆแล้วครับ ยามมื้อเช้ามา มันสิเข้าหน้าหนาวแล้วเด้
มาซุมื้อพี่น้องเช้าแลงเช้าแลงจ้า
เออ
มื้อสองมื้อก็ค่อยได้กระด้งหนึ่ง คันมื้อบ่หมานพี่น้องคันมื้อหมานน่ะ ก็ได้ครึ่งตาจั่งซี้ก็ได้อยู่ด้งหนึ่งสองด้งพี่น้อง
เอาอันใหม่ไปเฮ็ดเติมกันกับอันเก่าก็ได้
ได้ไปก็ไปเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเฮ็ดปันกันกินจ้า
กระด้ง
บ่แม่นว่าได้แล้วก็เต็มเรือนเต็มซานอยู่เดะ ปันพี่ปันน้องเอาไปกิน มาหาพอได้อยากได้กินพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วลางคนก็แล้วแล้วลางคนก็เฮ็ดอั่นข้าวอั่นนาปรังต่อเนาะ
ลางคนก็ลงหน้าปังพู้นแหล้ว
เออ
ทวน
เพิ่นแล้วแล้ว สายยกสายย่อ ยาวยาวนำหนุ่มหน้ามนเลยจ้ามื้อนี้
ครับ
สะดุ้งเจ้าขาดบ่คือเป็นจั่งซั้น เจ้าฝูงไปมื้อวานนี่
อยู่ในหมู่บ้าน
ว่า มันกอหยังกอหญ้าบ่
นะ เช็คสภาพก่อน
หาเบิ่งหม้องขาดก่อนติ
โอ้ขาดตัวนี้
ไส
พูดอ่ะ ปวด
สั่นตั่ว
เปิดฟูงจะเบิดก่อนนะ
อู้พี่น้อง <laughs> พู้นน่ะขาดสองสามหม้องพู้นพี่น้องพู้นสะดุ้ง พู้นจ้าปงจงโป่งอยู่ เดี๋ยวเราฝูงสะดุ้งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
สะดุ้งก่อนมาพ้อกัน
จ้าเราฝูงสะดุ้งก่อนพี่น้องแนวฝูงมีเอ็นฝูงอยู่ แม่พี่น้องหลังจากฝูงสะดุ้งเรียบร้อยแล้วจ้า สิลงแล้ว
สามตาบักใหญ่
ไป ลุ้นไปนำกันคือเก่าจ้า
มันมาเด้อมื้อนี้เด้อ ปลาขาวหัวแข็งเขาเป็นหมู่บักใหญ่โลด
เจ้าหนองสาธุเด้อมันหมานนะสนมหน้ามนต์ละว่า
ปลาโดก็มาเป็นหมู่ น้ำส่ำนี้พอดีพี่น้องโอ้ปลา ใต้สะดุ้งข่อยแล้ว
น้ำนี่จ้าน้ำบก
น้ำส่ำนี้ยกพอดีเลย
บ่หิยำออกให้แน่น
มันบ่แดดปานใดเอาแก่เสือนวลมันโลด
พาดใส่ขาสะดุ้งไว้ จ้ะ
เอ้าปลาคือบ่อนอยู่ใต้ข่อยสะดุ้งข่อย
อืม บรรยากาศจ้า พิกัดคือเก่าจ้าห้วยบ้าน ห้วยขุดลอก หนองชลประทาน ห้วยบ้านบ้านหมอตำบลเตาไหอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีพี่น้อง หนุ่มหนามนคือเก่าจ้าสะดุ้งเก้าศอก2 เส้น ฝูงจนว่าแล้วขาดหลายเลย มึงน้ำนมหนามนพี่น้อง บาทแรก
บาทแรก เป็นจังไดพี่น้อง
เจ้าย่านเจ้าดำบ่พ่อ <laughs> อู้คือว่าบอนอยู่
เอาบ่อน จังวะ
หมานหมานเด้อ บาทแรกแห้งหมานบ่
โอ้
อ้าวมีแต่ขาบขวางแถวบุ ผู้นี้ตัวหนึ่งติดตากิ่งลงมาอยู่บนเจ้าบ่เบิ่งป่า
เอา
จ้า ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิว่าคือยกแต่สะดุ้งแท้ ไปหากินพี่น้องก็เลยได้ถ่ายแต่ยกสะดุ้ง
อืม
คันไปกัดบุงก็สิได้ถ่ายกัดบุงให้พี่น้องเราเบิ่งหั้นน่ะ
<laughs>
แต่ว่าช่วงนี้น้ำบ่ไหลน้ำมันแห้งเนาะบุงปลาบ่เข้า
แม่น น้ำมันแห้งลงแล้วปลาก็บ่เข้าบุ้ง บ่เข้าตรง เช็กสภาพ
มื้อนี้มีเวลาข้อย หยิบให้เจ้าสองอันพู้น
ใส่จูใจได้บ่
เก็บเมียนดีๆหนูแม่นหนูไปกัดขาดจงบงเยงเปง ปลาบ่อนพุ่นน่ะ
ปลาบ่อนนี่
ปลายังปลากระเดิดวะ
ปลากระเดิดปลาสลิดหมู่หั่นเนาะปลาสลิดหลายมาปีนี้ ปลาสลิด ซุ่มโตซ้ำเนี่ยซ้ำ2 นิ้วเนี่ยพี่น้อง ปลาบ่อนอยู่ใต้ท่อน จุ่มเข็มจุ่มเข็มอยู่ มองมึงดู โอ้นั่นโดดแล้วนั่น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  <laughs> โอ้ตัวงามๆเลยพี่น้อง
พี่น้องแม่บ้านรุ่นอยู่ใต้สะดุ้งเลยมื้อ <laughs> สมคำเรียกร้องเด้อจ้าว่ารุ่นอยู่ใกล้ๆแน่แม่บ้านนี่รุ่นอยู่ขาสะดุ้งเลยมื้อนี้ <laughs> ในปลาขาวงามๆจั่งซี้ก็โอเคฮอดค่ำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มื้อนี้อากาศดีจ้าบดๆลมแรง
ปลาขาวเงี้ยงามๆนะคุณ
แจ้งดีอยู่เดะเนาะ
ปลากระเดิดขึ้นไปอย่างเนาะพี่น้องเนาะ จัดไหมจัดไหม ไปยัง <laughs>
ขี้ออกอย่างดีพุ่นปลาขาว
เออ
ออกครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs>
ปลาซิวออก
ปลาหยังอะ
เอ๊ะ
ปลาขาวบ่
ปลาขาว อีกตัวนึง
เดี๋ยวข้อยจะไปเอาถุงมือมาให้เจ้าอีกละมื้อนี้
ปลา
ลืมเอาแต่ถุงมือพี่น้องหนุ่มหน้ามน
<laughs>
จับปลายาก
กลางสะดุ้งเรียบร้อยแล้ว ลืมใส่แต่ถุงมือ นี่บรรยากาศ
แม่บ้านมานำเราคือเก่าจ้ามื้อนี้ หลานน้อยนอน ตัวหนึ่งอยู่พุ่นเทิงฟ้าพุ่น ปิดตาบ่ลุง นั่งกิ่งลงมา
ไม่ยัง
เพราะว่ามันปลาคอห่า
<laughs>
ไม่
เอานี่ดิ ตัวหนึ่ง
จึกเสียละตัว ลมแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
เย็นดี
บาดถืกบาดบ่พี่น้องลมแห้งจ้า
บ่ฮ้อนคือจั่งมื้อวานนี่
บ่มีแดดนี่เห็นบ่4 โมงแลงแล้วจ้ะนี่
ปลาหลายเด้
มาบ่าย 3 ครึ่งฝูงสะดุ้งครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้องสะดุ้งขาดหลาย น้ำส่ำนี้พอดียกสะดุ้ง
แม่น
ตื้นหลายก็ปลาบ่แล่นเนาะ บ่ตื้นบ่ดุงบ่เดี่ยงตัวเดียวนั่นบ่ติ้น
<laughs> นี่นะ สีก็งามสุดยอด ออกมาหลายๆ บาทละตัวสองตัวก็โอเคอยู่เดะ บ่ได้ไปเติมกันอยู่เรือน เฮ็ดปลาแห้งพี่น้อง เฮ็ดปลาแดดเดียวเนาะ ตากจากแดดนึงเราไปใส่อันซองฟิตไว้บัดนี้นี่ อยากยามใดเอามาทอดกินพี่น้อง แซ่บปานหยัง
ผักขี้เหล็กกะปรุงแล้วเดะแม่นบ่ เก็บผักขี้เหล็กไปต้มไว้
เป็นดอกว่ามันเป็นดอกเหลืองปงซุ่มปงกับปงไม้บ่ เออมันได้มียอดนะ ยอดแดงๆนี่นะ
เก็บไปต้มไว้บัดนี้ยามเราคิดอยากกินยามใดก็ออกมาแกงสบายดีว่าซั้น ปลาบ่อน ปลาบ่อนอยู่ข้างสะดุ้งเจ้าน่ะหนุ่มหน้ามน
คือบ่อนดีแท้ ได้สิเข้าสะดุ้งไปมาตัวเดียวเนี่ยมาโอ้
สองอยู่เดะล่ะ
สองอยู่
กับบักหอย บักหอยมันก็บ่อนอยู่ว่ะ
<laughs> หอยบ่อน บ่อนบักไงนึง
มีบัดสวดๆให้พี่น้องเราเบิ่งเว้ย ยามนี้เนาะ ปลาถือบัดสวดๆแหม
คันบ่อีหลีมันบ่มาเป็นหมู่คักๆเดะ คล้ายๆยามหนาวปลามันบ่ค่อยอยากออกเห่อเนาะออกป่าเนาะ
<chuckles> อิหยังของเจ้า <chuckles>
สร้างติด
มือติดสะดุ้งติ <chuckles>
เตะอันแปด กางเกงใส่อัน สะดุ้งใส่กัน ถุงมือซ้ำ โอ้เขาคือเลิกโรงเรียนไวแท้
อืม
สวัสดีครับ <laughs> โอ้ ปากกุม งามๆหัวแต่เลิกโรงเรียนลูกชายหัวแต่เลิกโรงเรียน
ครับ พากันมาซีดเบ็ดพู้นไปโยนอยู่ไกลๆพู้นจะมากวนสะดุ้งแม่เด้อ อืม
เอามาแต่ไส ขายปลาซื้อเบ็ดบ่ ขายปลาซื้อเบ็ดบ่ โอ้ มีหลายปานใดแล้ว เบิดแล้ว หมุนปลาหยามนี่ พี่น้อง
คันบ่ถูกบัดนี้จะย้ายหม้องจ้า
ย้ายไปอยู่หม้องพุ่นน่ะทางหน้า
ย้ายไปทางข้างๆของป่าหญ้า
ปากครับของ
งึดล่ะ
ไปพี่น้อง
บ่ได้ก็เซาหาโลดติ
แม่น
<laughs>
เอ้ยมันบ่แดดมันบ่ลมจังค่อยมาถือกแมว
เฮ้ยถือรถเขาแห้งดี
ถ้ามันแดด
อยู่ไปหาคำมาหามันถือ
เอ้า
โอ้แตกสวดๆอยู่จั่งใด
ขับมาโดนแตกสวดๆอยู่เจ้าระวังมาเด้อ
ฮะ
เนาะจะลงไป
ลูกหาเจ้ามันสั่นแล้วของเขายาวมันเลยเป็นโตงลง
เยอะๆ ถ้าเบิ่งมันยกกดเอายกยันยกให้แม่มันยันคือมันดัง
สะดุ้งแต่งเด้แม่พวกข่อยเอามาย่นเอา
ดีแท้
ยันนั่นล่ะ
สะดุ้งเก้าศอกย่น
ลงไปเอียดลงไปเอียด
ลงไปเหยียบมังหันเลยมันพอดี
เนี่ยพอดีนะ
แล้วลงไปเอียด
เออ สูงโพดนี่
ลงไปเอียด
ล่มเนาะล่มคือเราว่าอีหลีล่ะพี่น้อง
ลมยังว่า
ถ้ามันมาล้มมันจะขีดจะดุงรีบป่าบอกอู้จะดุงกระดังไงโอ้
แต่ว่าแห้งเขา
อันเด็ดขีดรีบป่ากูเอาเร็วๆออก
ปลาหักกล้วย
ไป
ยันออก
ค่อยเฮ็ดไป
<laughs>
สองเส้นบ่เนี่ยยัน
สองเส้น
ครับสองเส้น
เบิดดังแม่เอียดบอกผู้ข่อยว่าต่อไปให้ไปเอาสองเส้นหาทั้งนอกเอาสองป่าน
นี่แหละ
สองเส้นทั้งใน
เขาก็ของแม่ตัว
ค่อยท่านป่า
ฮะ
เนาะ แม่นอยู่เนาะแม่
ก็แม่นหันตัว
ไม่ค่อยท่านป่าแม่เอียดแล้วว่าน่ะ
ซ้ำจะดุงของยายพ่นเห็นแล้วฝนเนาะ
เอา
ตัวของยายพ่นไม่เจ็บสอกมันด่าง
คุณพี่น้อง
อัน
น้อย
ทั้งนอกสองเส้นหาทางในเอาสองเส้น
ไม่ค่อยท่านป่า
220ไปซื้อมาแล้ว
บ่
ทีนี้อันนี้อันเคลื่อนนี่อันเคลื่อนติดนี่ได้ 220 นะฝนนะ
เอาแม่แม่ซุปเตี้ยนสะดุ้งนะยัดว่าของสั่น
แมว ของแม่บ้านมันฝนตก
เออ
ค่อยท่านป่าไง
ปลาอยู่แก่หรือบ้างลูกฝน
โอ้
ป่าไงป่าขาวหัวแข็งค่อย
ป่านั่นเล่าป่า
ได้
ท่านป่าเนาะ
หน้าเล่า
เบิด หนาวเนาะ
เอาขาสิลุงมาหาขาตามมันขาหักขาบาดที่พวก
จังว่าส่งหนาวๆเนาะ
ว่าหักจังไดถิ่มลงว่ามันสุ่มไก่
เดียว
บ่คอยว่าง
มันหนักแม่ฝน
ว่านสิซักไก่เอาโลด
มอง เรื่องดังนี้มันหนักก็เรียกฝนมันหนักขา
โอ้ยเจ้าจ้อยย้อนจะดุ้งแล้ว
ใส่
มันหนักขาจะดุงอีเลียนเราฝน
ทีมงานสะดุ้งพี่น้อง
แต่ข่อย
แต่ว่า
มื้อ
ยังบ่
จะดุงของยายฟ้ามันก็ของเขาดอกฝน
นี้ละวานบ่หมานเราสิเมียแล้วจ้า
โอ้ยมันละวันฝนตกมองเนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมายกเป็นหมู่พุ่นน่ะสิไปลงอยู่รอหมู่พุ่นล่ะ
ตึกรถ
มังเอา
เงินมาเถอะแม่
เด้อ
ตีสี่
เจ้ามาตีสี่บ่แม่
แม่น่ะบ่มีหมู่แม่บ่มาแล้วตีสี่มาตีห้าครึ่งฮอดพี่พ่อมุมภูพอดี
นั่นแล้วตีแม่เก๋เราบ่ได้มายามมื้อเช้าบ่
บอกแต่ผมมาตีสี่ ยามผมมาตีสี่ผมอยู่ไร
มาตกอยู่ กับเล่าละมาอยู่แต่บางเจ้าบ่ได้มาเล่า
เอ้า มาตี
บางเจ้าบ่ได้พากันบ่ได้มาจากคน
กาแม่ลูกตีสี่หนึ่งเขาแล้วกาว่าบ่ฮอดพี่พ่อผมขำพอดีนะ
อู้จะดูบอกยันที่ด่างไงเป็นไห้ฉันยันเนาะ
โอ้เขาแห้ง
ยายเห็นแล้วขามันหนักๆน่ะ
มันหนักขาแบบยัน
เจ้าอยากเห็นนางใหญ่อย่าไปบ่ฮกตุลึง
บ่ใหญ่
11 ศอกได้บ่ละถ้วย
บ่แบบแม่ใหญ่แล้ว
แต่นี่ข่อยก็ยุ่งบ่ขึ้นนี่น่ะ
ถ้าบ้านเนี่ยปลาค่าน้อยหาตัวได้บักดึงแบกที่ลุงมาติดคือ
แล้วยากนะแม่ตู้แล้วบ่ได้มาดอกเดี๋ยวนี้
บักดึงแล้วว่า
ว่า
แล้วเฝ้าแม่ตู้หั่นแน่แม่เพ่งเฮ็ดนาเนี่ย
โอ้
เกี่ยวข้าวเนี่ย
ตลาดเชื่อว่างน้ำแม่
ว่ามันตั้งบ่มา
บ่เรายากนำอันนั้นแม่ตู้
โอ้ยเดี๋ยวป่าดิหาตัวได้แล้วล่ะยันไม่ยันเนี่ย
ถุงมือผู้ใดนั่นน่ะคือบ่เอาถุงมือ
แล้วก็ยกขึ้นกวยลายอยู่บ้านเนี่ย
ถุงมือถุงขาไผ
ตายไป นอนคือพ่อตาทาสะดุ้งเลือด นี่เด้ เดี๋ยวเดี๋ยวป่านะ
เดี๋ยว ว่าเล่นบอกปลาอยู่หันนั่น
ใส่ปลา อ๋อ อันนี้ซ้ำนี่ข่อยก็แพ้หลังนี่เนี่ยแม่
โอ้ยพอมาแพ้มาไหว
พูดน่ะโอ้กำลังงามมีแต่ปลาหัวแข็งเนาะ
แม่ไปถอด เออ
นี่แต่ปากกาหัวแขนให้แล้ว
ปาน ปะซิวขางลาย
ซ้ำนี่เราเฮ็ดสมแซ่บนะแม่เนี่ยอันเฮ็ดสมบ่ต้องอัน
ก็เราเฮ็ดสมขาย
คำละตัว
เออ
ซุมืออันนี้ล่ะ
พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยมัน
เราเฮ็ดสมขายซุมืออันนี้แล้ว
ไป เรายามเทิงอันตึกเทิงสะดุ้งยามเทิงตรง
เทิ งเช้าเทิงแลง
เดี๋ยว
มายาม
มันมานจ้าพุ่น
ถ้ามันมาร่วมมันสิสะดุ้งอยู่
ทีมงานสะดุ้งเขาสิงพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งไว้นะจ้า <laughs> ได้บ่ได้ก็ยกได้จับก็นอน
ว่า บ่ได้อันมากะจ้างว่าแต่ได้บ่ายได้สู้ไว้
<laughs>
ปล่อยผลเกินว่าไปร้อยซื้อสะดุ้งอีกแล้วบ่ได้ไปไสหรอก
ไอ้ต่อขาสำรองไม่เป็นบ่เนี่ย
ฮะ
ขาสำรอง
ขาสำรองคือกันล่ะพวกข่อยขาหักดู <laughs> ไปพี่น้อง นุ่นน้ำมุมหนามุนต่อไปไม้ไม้จ้า ที่กัดหวยบ้านคือเก่าจ้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่กลางหวยเนาะบ่แม่นปากหวยแล้วก็บ่แม่นก้นหวยอยู่กลางหวยพี่น้อง หวยบ้านบ้านหมอตำบลเตาไหอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีจ้าหนุ่มหนามุนแล้วก็ใส่เก้าศอกสองเส้นล่มอีหลีล่ะจักสิหมานถึงบ่หมานเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้มาได้อยู่เด้อพุ่นสองตู่อยู่พุ่น มันติดตาน้ำมือเจ้าเนี่ย
โอ้ย ข่อยบ่ได้เวียงไปได้ล้มนี่น่ะพัดไป
ล่มบ่ะ พี่น้อง ปลาสะดุ้งติดตา ไม่วานเอาซอยเรากัน เอารุดแล้วไป เก็บเอา ปลาสะดุ้งติดตาพี่น้อง เสี้ยนสะดุ้งเมียแล้ว ไปยก รุ่นไปน้ำกันยาวๆเลยมือนี่พี่น้องหุ่นสะดุ้งใหญ่เพิ่นเอาขึ้นไว้หุ่นเปิ้งเครื่องอยู่หุ่น น้ำป่าอู้ลมอีดีแล้วเนาะลมแห้งพี่น้องสะพอแม่แล้วเพิ่นเมีย หือ ปลาขาวซั่น
ตาติดตา
บัดละตูพี่น้องบัดละตูสองตูไปเนาะจ้ะเนาะ มันกับนั่นอยู่กับนั่นคือเพิ่นว่านั่นล่ะลมโอ้ตายลมพัดอันนี่ข่อย <laughs> สะดุ้งเวหา ลมพัดอัน <laughs> มันโทรศัพท์พี่น้อง มันสิลมคือเพิ่นว่ามันบ่ถูกอีหลีบ่ยกก็ยากมันลมพัดสะดุ้งเนาะ พี่น้อง บัดถูกบัดบ่ถูกจ้า บัดหมานบัดบ่หมาน โอ้ยลมพัดสะดุ้งพี่น้องยกยาก สิฮอดค่ำบ่เนาะมื้อนี้ย้ายสองหม้องแล้วพี่น้อง <laughs> สมพอเพิ่นว่ามันลมมันบ่ถูกปลาบ่ถูกสะดุ้งพี่น้อง ยกแขนแลนแขนแลนยกน้ำได้ปลาโดตัวหนึ่งแม่บ้านทายบ่ทันพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ่ถูกบาทสองบาทแล้วนี่คันยกบ่ถูกก็จะเมียเนาะมันลมเนาะ
มื้อนี้ลมแรง
มื้อนี้ลมแรงจ้า แม่สมพอแม่เลาเมียแล้ว ทีมงานยกสะดุ้งเขาเมียแล้วพี่น้อง
ผู้เฒ่าเพิ่นรู้จักดีตั่ว
จ้า
คันลมมัน
ว่าเราอั่น ก็ลมบ่ลมเราก็พอได้อยู่หั้นนะเนาะเราก็เลยนั่นไปพี่น้อง บาทที่สองเราบ่ถูกเนี่ย อีกจักบาทหนุ่มหน้ามนต์
เออจักบาทหนึ่งลง
ว่า หนุ่มหน้ามนต์ยังสิลองอีกอยู่พี่น้องอีกจักบาทลองมันก่อนว่าซั่น
ปลาบ่อนอยู่แต่บ่เข้าสะดุ้ง บาดนี้เราก็สิ เข้าเมือในบ้านเราล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ลมแรงหลายครับปลาบ่ค่อยเข้าสะดุ้ง บ่อนว่าซั้นปลาก็ดาย
ฝากพี่น้องเราเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำหากินยกสะดุ้งแบบบ้านๆพี่น้องป่าธรรมชาติ ดักปลาแหน่ยกสะดุ้งแหน่หากบหาเขียดไปแล้วพี่น้อง ตามเบิ่งตามลุ้นตามเชียร์นำกันจ้าให้กำลังใจกันเนาะ เดี๋ยวนี้อากาศเปลี่ยนเข้าหน้าหนาวแล้วรักษาสุขภาพเด้อจ้าเด้อทางใกล้หรือว่าทางไกลอีสานบ้านเรา สู่ผู้สู่คน ขอบบุญขอบคุณหลายๆกำลังแรงใจ ลมว่อยๆยกสะดุ้งก็ยาก ยกขึ้นปลิวเวินๆ
บาดนี้ก็เข้าเมือในบ้านพู้นล่ะพี่น้อง
มันบ่ถูกเนาะ
เออ
แม่เพิ่นเมียหนีจากเบิดแล้ว
อืม
ได้ปลาตัวติดมาตัวหนึ่ง ปลาขาว
หยุด
ว้าวหยุดซ้ำไปเมีย เก็บสะดุ้งซักสะดุ้งเข้าเมียในบ้านก่อนจ้า หนุ่มหน้ามนต์เราสิเก็บสะดุ้งซักสะดุ้ง
ไม่ค่ะสะดุ้งเฮา สะดุ้งสำรอง
<laughs> ย่านขาหัก
<laughs> ตรงนี้สำรองไปน้ำพร้อมตัวพี่น้อง แต่ขามันหักเนาะ
ปลายพี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ มื้อนี้ก็หมานได้ปลาดูอยู่จ้าแม่บ้านทายว่าท่าน แล้วก็ปลาขาว
พี่น้อง
ขาวได้อยู่พี่น้อง
ปลาขาวได้ปิ้งหนึงพี่น้องกับปลาโดปลาโดใหญ่ซ้ำแขนนี่แหละครับพี่น้องนี่
จ้า พี่น้อง
ครับปลามื้อนี้
จ้า ลม มื้อนี้ลมบ่ถือคือเพิ่นว่านั่นล่ะเนาะ
เนี่ย มันลมพร้อมได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง
ก็ฝาก ฝากพี่ฝากน้องเฮาจ้า
ก็ พอแล้วขาบอยู่เนาะ
หาอยู่หากิน แบ่งพี่แบ่งน้องกินเนาะ ฝากพี่ฝากน้องเฮาช่องหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำ
ใครแต่เฮาบ่หา ใครแต่อยู่ซื่อๆเนาะพี่น้อง
จ้า
ครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำกับคุณแม่บ้านเฮาก็ขอลาแค่ส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาให้แล้ว